เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Komix กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และวันนี้ครับผมตามสัญญาจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ผมที่ผมบอกว่าผมจะทำแปล ability perk นะฮะผมของ Exotic Armor นะฮะของทั้ง สาม สายอาชีพนะฮะ วันนี้เนี่ยก็มาทำตามสัญญาแล้วฮะวันนี้ผมจะมาทำของอาชีพ Titan นั่นเองนะครับ ซึ่ง Titan เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นอาชีพที่ไม่ใช่อาชีพ main หลักของผมนะฮะถ้าเกิดว่ามีการแปลผิดพลาดประการใดเนี่ยผมก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเค เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้า Exotic Armor Collection นะครับผมของสายอาชีพ Titan กันแล้วนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะเริ่มตั้งแต่หมวกแขนตัวแล้วก็ขาเลยแล้วกันนะครับ โอเค พูดมาพร่ำทำเพลงมาพอสมควรแล้วนะ ไปเริ่มกันดีกว่านะฮะ กับอันแรกเลยนะครับ อันแรกนี้นะครับผมหมวกอันแรกนี้มันจะค่อนข้างเหมือนหุ่นยนต์นิดนึงเนาะ โอเค ตัวนี้ชื่อว่า An Insurmountable Skull Fort นะครับผม ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ perk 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 โอ้ ลิ้นพันกัน จะมาพร้อมกับ perk Transfusion Matrix นะครับผม perk ตัวนี้เนี่ยบอกว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถ kill ด้วย Arc Melee Ability นะครับ มันจะ Trigger Health Regeneration นะครับ ก็คือ Trigger การ Regen เลือดเนี่ยขึ้นมานะครับ แล้วก็ Regen นะครับผม Restore Melee Energy ด้วยนะฮะ ก็คือเวลาเราฆ่าด้วย Arc Ability ได้นะครับ มันจะทำให้เลือดเรา Regen แล้วก็ Restore Melee Energy ด้วยนะครับ อันต่อมาครับผม Mask of the Quiet One นะครับ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อม perk Dreaded Visage นะครับ ตัวนี้เขาบอกว่ามันจะเพิ่ม Energy Ability นะครับ คือตัวนี้เนี่ยมันจะเพิ่ม Energy Ability ให้เรานะครับ เวลาที่เราโดน Damage นะครับ แล้วก็เวลาเราเข้าสู่ Stage Critical Vow เนี่ยหรือเลือดแดงนะครับ มันจะ Regain Maximum Health on kill นะฮะ ก็คือมันจะทำให้เลือดเราเด้งไปจนเต็มนะฮะ ถ้าเรา kill ได้นะครับ ตรงนี้ก็เหมาะกับสายวิ่งต่อยวิ่งตีนะฮะ สายต่อยตีนั่นเองนะฮะ ใครชอบต่อยตีก็ตัวนี้ก็น่าจะเหมาะอยู่นะฮะ อันต่อมาครับผม ตัวนี้ชื่อว่า k e f i s Horn นะฮะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับ perk อ่า Solar Rampart นะครับ ตัวนี้มันบอกว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ Solar เนี่ย Solar Damage เนี่ย kill นะครับ มันจะได้ Recharge Barricade ขึ้นมา Barricade ก็คือตัวโล่ของอาชีพ Titan นั่นเองนะฮะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยมันจะปลดปล่อยนะครับ มันบอกว่า unleash a blast of solar energy นะฮะ when summon ก็คือเวลาเราทำการฆ่าด้วย Solar Damage นะครับ มันจะ recharge โล่ให้เรา แล้วเมื่อเราปล่อยโล่ออกมาเนี่ย มันจะระเบิดพลังโซล่าออกมานะฮะ ใส่ศัตรูรอบๆด้วยนะครับ อันต่อมาครับ Helm of Saint สี่สิบสี่ นะฮะ ตัวนี้เนี่ยเป็นหมวกของ Saint สี่สิบสี่ นะครับผมซึ่งมันจะมาพร้อมกับ Perk Starless Night นะฮะ perk ตัวนี้บอกว่าศัตรูที่วิ่งเข้ามาโดน Ward of Dawn นะฮะ จะตาบอดไปชั่วขณะหนึ่งนะฮะ แล้วก็เมื่อเพื่อนเราวิ่งผ่านไอตัว Ward of Dawn ตัวนี้เนี่ย จะได้ Overshield มา Overshield ก็คือโล่สีฟ้านะครับ เมื่อเราใช้ Guarding นะครับผมเวลาเราใช้อ่าซูเปอร์หรือ Sentinel Shield เนี่ย มันจะทำให้ศัตรูรอบๆเนี่ย ตาบอดไปด้วยนะครับ อันต่อมาครับ Eternal Warrior นะฮะ ตัวนี้เนี่ยมี perk Resolute มานะครับ ตัวนี้เขาบอกว่ามันจะ gain Overshield นะฮะทำให้เราได้ Overshield นะเมื่อเรากดใช้ Fist of Havoc หรือก็คือ ulti สาย Arc นั่นเองนะฮะ One Eye Mask ครับ One Eye Mask เนี่ยมาพร้อมกับ perk Vengeance นะครับ Vengeance เนี่ยเขาบอกว่ามันจะไฮไลท์ศัตรูเนี่ยที่เข้ามาทำ damage ใส่เรานะฮะ หรือว่าจะยิงใส่เราเนี่ยไอ้หน้ากากตัวนี้มันจะ mark ศัตรูตัวนั้นให้นะครับ แล้วก็เมื่อเราสามารถจัดการศัตรูคนนั้นได้เนี่ยที่หน้ากากมัน mark ให้เรานะฮะ เราจะได้ Overshield มานั่นเองนะฮะ ตัวนี้ชื่อว่า เอ ซี ดี Zero Feedback Fence นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ perk Fury Conductors นะฮะเขาบอกว่า Melee Kill เนี่ยจะสร้าง Energy ให้เรานะฮะ ก็คืออาจจะเป็น cooldown นั่นเองนะฮะ แล้วก็เวลาเรากำลังอยู่ในช่วงที่กำลังโจมตีด้วย melee attack เนี่ย มันจะลดค่าความเสียหายจาก damage ที่เราได้รับช่วงนั้นนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเรากำลังต่อยอยู่ในแอนิเมชันต่อยเนี่ย ไอ้ damage ที่ที่ศัตรูยิงมาเนี่ยจะลดลงไปหน่อยหนึ่งนะครับผม แล้วก็มันจะปลดปล่อยพลัง Energy นะครับ เป็นระเบิดออกมาด้วยนะครับ อันต่อมาครับผม Doomfang Pauldron นะฮะ ตัวนี้มาพร้อมกับ perk Horns of Doom นะฮะเขาบอกว่า Void Melee Kills เนี่ยจะให้กับให้ Super Energy กับเรานะฮะ แล้วก็ในขณะที่เราใช้ Sentinel Shield Melee Kill เนี่ยจะ Recharge Shield Throw นะฮะ ก็คือถ้าเราใช้ Sentinel Shield อยู่เนี่ย Melee Kill ของเราเนี่ยจะทำให้เราสามารถใช้ Shield Throw ได้ต่อเนื่องนั่นเองนะฮะ ก็คือปาโลนั่นเองนะฮะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ย นอกจากจะ Recharge Shield Throw แล้วเนี่ย มันจะเพิ่มระยะเวลาของ Super ทุกครั้งที่เราฮิตนะครับ ที่เราทำฮิตได้ก็คือปาไปโดนนั่นเองนะฮะ อันต่อมาครับ Synthoceps นะฮะ ตัวนี้เนี่ยมันจะมาพร้อม perk Biotic Enhancement นะฮะ มันบอกว่าตัวนี้เนี่ย perk ตัวนี้เนี่ยจะเพิ่มนะฮะระยะจะเพิ่มระยะของ Melee Ability ของเรานะฮะ แล้วก็นอกจากนี้มันยังเพิ่ม Melee and Super Damage นะฮะ ก็คือเพิ่มพลังโจมตีให้ melee ของเรา คือการโจมตีระยะประชิดของเรานะครับผม แล้วก็เพิ่ม Super Damage ด้วยนะฮะ เมื่อเราตกอยู่กลางวงล้อมศัตรูนั่นเองก็คือตัว Surround ตัวนี้นะฮะ อันต่อมาครับผม Eon Safe นะฮะ ตัวนี้เนี่ยมันจะคล้ายๆกับแขน Eon ของตัว Hunter ที่ผมทำไปเมื่อคลิปที่แล้วเลยนะฮะ ก็คือมันจะให้ Eon เนี่ย พลัง Eon Energy เนี่ย แก่เพื่อนๆ รอบๆ นะฮะ ก็ตามนี้นะฮะ ถ้ามีเพื่อนในปาร์ตี้เราเนี่ยเป็น Warlock นะครับ เพื่อนก็จะได้ Grenade Energy ไปนะฮะ ถ้าเป็น Titan ก็จะได้ Melee Energy ถ้าเป็น Hunter ก็จะได้ Dot Energy เหมือนกันเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นแขน Eon นั่นเองนะครับ แขนต่อมาครับผมอันนี้ Ashen Wake นะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ perk Bring the Heat นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้ Fusion Grenade เนี่ยระเบิดเมื่อเข้าปะทะนะฮะ ก็ปกติเวลาปาไปจะมีเขาเรียกอะไรนะ ระยะ delay ก่อนนิดนึงนะครับผมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะทำให้ระเบิดเมื่อปะทะทันทีเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยมันยังทำให้แอนิเมชันการปาระเบิดเนี่ยไวขึ้นนะฮะ และเมื่อเราฆ่าได้ด้วย Fusion Grenade นะฮะ Final Blow นะฮะ มันจะเพิ่ม Grenade Energy ให้เราคืนมานะครับ ก็คือ Regen ระเบิดขึ้นมา เร็วขึ้นอีกหน่อยหนึ่งนะครับ อันต่อมาครับผมเป็นแขน Worm God Careless นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ perk Burning Fist นะฮะ การทำ melee kill เนี่ยจะเพิ่ม melee damage นะครับในชั่วระยะเวลาหนึ่งนะครับ และนอกจากนี้เนี่ยการ kill เนี่ยจะเพิ่มระยะเวลาของเอฟเฟกนี้เนี่ยเข้าไปด้วยนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราใช้ melee kill ได้เนี่ย มันจะเพิ่มอ่า melee damage เข้าไปเป็น buff นะฮะผม แล้วก็ถ้าเรา kill ได้อีกเนี่ย มันก็จะเพิ่มระยะเวลาของ buff เข้าไปอีกนะฮะ ก็คือมันจะ stack ได้นะฮะผม แต่ผมไม่แน่ใจว่ามัน stack ได้กี่ครั้งนะฮะ อันต่อมาครับผม Ursa Furiosa นะครับ <laughs> ทำไมชื่อมันเหมือน ชื่อมันเหมือนกับคาถาในแฮร์รี่พอตเตอร์ไงไม่รู้นะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ perk Ursine Guard นะฮะ ตัวนี้เขาบอกว่ามันจะทำให้เราเนี่ยขยับไวขึ้นนะครับ เมื่อเราใช้ guarding ด้วย Sentinel Shield นะฮะ ก็คือเวลาเราใช้ Sentinel Shield เนี่ย เวลาเราการ์ดเนี่ยมันจะวิ่งช้าลงใช่ไหมฮะ แต่ว่าไอตัวแขนตัวนี้จะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับผม แล้วก็ในขณะที่เราใช้ Sentinel Shield เนี่ยการ์ดอยู่นะครับผมแล้ว damage เข้ามาเนี่ย มันจะเปลี่ยน damage ตัวนั้นเน่ยเป็น Super Energy คืนมาให้เรานะครับ เมื่อใช้ซูเปอร์จนเสร็จนะครับผมก็คือใช้ Sentinel Shield หมดเนี่ย ยิ่งเรา guard damage ได้เท่าไหร่เนี่ย มันจะคืนมาเป็น Super Energy มากเท่านั้นนะฮะ แขนอันต่อมาครับผมตัวนี้ชื่อว่า Stronghold นะฮะ มาพร้อมกับ perk Clench Fist นะฮะผม Fist perk ตัวนี้นี่มันบอกว่ามันจะ maximize guard stat on equip sword นะครับผมก็คือเพิ่มเพิ่มนะฮะ เพิ่มเวลาระยะเวลาการการ์ดนะฮะผมของดาบที่เราใส่อยู่ณตอนนั้นด้วยนะฮะ แล้วก็ตัว shot block เนี่ยของดาบที่เราใช้อยู่ตอนนั้นเนี่ย มันจะเพิ่มนะครับเลือดให้เรานั่นเอง ก็คือหลังจากที่เราบล็อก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 ไปแล้วประมาณสักหลายๆนัดนะครับ หลังจากเราบล็อกเสร็จเนี่ยไอตัว damage ที่เราบล็อกทั้งหมดเนี่ยเกือบทั้งหมดเนี่ยมันจะเข้ามา heal ให้เรานะฮะ heal เลือดให้เรานั่นเองนะฮะ อันต่อมาครับผมตัวนี้ชื่อว่า Citan's Rampart นะฮะ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ perk Assault Barricade นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เพื่อนผมในปาร์ตี้เนี่ยใช้บ่อยมากนะครับ เพราะว่า perk ตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้ตัว Barricade ที่เราตั้งขึ้นมานะครับ สามารถยิงทะลุไปได้ เพื่อนๆที่อยู่ข้างหลัง barricade แล้วก็เราด้วยเนี่ยสามารถยิงปืนทะลุออกจาก barricade ไปได้นะครับ แต่ว่าศัตรูเนี่ยจะไม่สามารถยิงทะลุ barricade เข้ามาได้นะครับเอาละฮะมาถึงตัวเกราะกันแล้วนะครับผมตัวนี้ชื่อว่า Crest of Alpha Lupi นะครับ Lupi หรือ Lupi สักอย่างนะครับผม ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ perk Survival Will นะฮะ ไอ้ perk ตัวนี้เนี่ยจะทำให้เราสร้าง Orb of Light นะฮะ ก็คือตัว Orb Energy ตัว Super นะครับ จาก Super ที่เราใช้นะครับ จาก ulti ที่เราใช้นั่นเอง แล้วก็สร้าง Healing Pulse นะครับผมวง Heal เนี่ย เมื่อเราใช้ barricade นะครับ ก็คือง่ายๆว่าถ้าเราใช้ซูเปอร์ตอนเราใส่เกราะนี้อยู่เนี่ย มันจะสร้าง Orb of Light เพิ่มขึ้นนะครับและนอกจากนี้เนี่ยเวลาใช้ barricade แล้วใส่เกราะนี้อยู่เนี่ย ใน barricade หลัง barricade เนี่ยมันจะมีวง heal ให้เราด้วยนะฮะ อันต่อมาครับผม Exium War Rig นะฮะ ตัวนี้มาพร้อมกับ perk Auto Loading Link นะครับ perk ตัวนี้เนี่ยจะ reload ปืน Auto Rifle ให้เรานะฮะ Auto Rifle ที่เราใส่อยู่นะครับผมหรือว่า Machine Gun เนี่ยจากกระสุนที่เรามีอยู่นะครับสมมุติว่าเพื่อนๆใช้ปืน Auto Rifle แล้วเก็บอยู่เนี่ยใช้ใช้จนหมดแล้วเก็บนะครับผมแล้วก็เอาไปปืนอื่นขึ้นมาใช้แทนเนี่ยไอ เกราะตัวนี้เนี่ยมันจะใส่ reload กระสุนเนี่ยเข้าไปให้เพื่อนๆนะฮะแต่ว่าไม่ใช่กระสุนแบบฟรีนะต้องเป็นกระสุนที่เพื่อนๆมีอยู่ในตัวด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าแบบว่ากระสุนเหลือศูนย์ทุกอย่างแล้วนะฮะไม่มี reserve แล้วแต่ว่าเพื่อนๆใส่เข้าไปปุ๊บอันนี้มันก็โหลดให้ไม่ได้นะครับอันต่อมาครับผมตัวนี้ชื่อว่า Hollowfire Heart นะฮะตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ perk Sunfire Furnace นะครับตัวนี้นี่มันบอกว่ามันจะเพิ่ม improve นะฮะ improve recharge rate of solar ability นะครับตัวนี้ก็ทำให้ตัว solar ability ของเราเนี่ย recharge ไวขึ้นนะครับและนอกจากนี้เนี่ยมันยังเพิ่ม recharge rate นะฮะของ super ให้เราด้วยนะฮะ super ก็คือ ulti นั่นเองนะฮะของสายโซล่านะฮะอันนี้ของสายโซล่านะฮะต้อง mention นิดนึงว่าเป็นโซล่านะครับอันต่อมาครับผมเกราะแรมโบ้นะ <laughs> ไม่ใช่นะครับตัวนี้เนี่ยชื่อว่า Armamentarium นะครับตัวนี้เนี่ยจะมี perk and another thing มานะฮะ มันบอกว่ามันจะ gain additional grenade charge นะครับ ก็หมายความว่าเราปาระเบิดได้ สอง ลูกนั่นเองนะฮะ ก็คือไอ้ตุ้มตุ้ย สอง อันตรงนี้นะฮะที่หน้าอกนะฮะ เกราะอันต่อมาครับผมตัวนี้ชื่อว่า Heart of Inmost Light นะฮะ มาพร้อมกับ perk Overflowing Light นะครับ ตัวนี้เนี่ย perk ตัวนี้บอกว่าเมื่อเราใช้ ability นะครับ ability อะไรก็ตามนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น grenade melee หรือว่า barricade ก็ตามนะฮะ มันจะเพิ่มนะฮะ เพิ่มพลังเพิ่ม power ให้กับอีก สอง ability นะครับ สมมุติว่าเพื่อนๆใช้ grenade ออกไปเนี่ย มันก็จะไปเพิ่ม buff นะครับผมให้ตัว melee ability แล้วก็ barricade ability ด้วยนะครับ การเพิ่ม power ให้เนี่ยไม่ใช่ว่าแบบทำให้แรงขึ้นหรืออะไรนะฮะ แต่ว่าการเพิ่ม power ตัวนี้นะครับผมมันจะทำให้ regenerate ability ไวขึ้นนะครับผม แล้วก็นอกจากนี้เนี่ย melee โจมตีนะครับ melee โจมตีใกล้ๆเนี่ยหรือ grenade เนี่ยจะทำ damage มากขึ้น แล้วก็ barricade เนี่ยจะทำให้มีเลือดของ barricade มากขึ้นนะครับ นี่คือตัว empower หรือการเพิ่มพลังของมันนะฮะ ก็ไปเลือกใช้กันดูครับ ไม่ว่าเพื่อนจะใช้อันไหนเนี่ย อีก สอง อันที่เหลือเนี่ยก็จะได้ buff ไปนะครับ เกราะอันต่อมาครับผมชื่อว่า Severance Enclosure นะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ perk Spheromatic Trigger นะครับ ตัว perk ตัวนี้บอกว่า Arc Solar และ Void Melee Final Blows นะครับ ก็คือการโจมตี Melee เนี่ยด้วย Arc Solar หรือ Void ก็ตามนะครับ แล้วฆ่าได้นะฮะ Final Blow คือฆ่าได้นะครับ จะปลดปล่อย Damage Explosion นะครับผมก็คือปลดปล่อยพลังระเบิดออกมานะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยการใช้ Finisher ฆ่านะครับ powerful target นะครับศัตรูเลือดเหลืองเนี่ยจะเพิ่มระยะของระเบิดที่จะระเบิดออกมาด้วยนะ ก็คือถ้าเพื่อนๆใช้ melee แล้ว kill ได้เนี่ย ถ้าเป็นตัวตัวศัตรูธรรมดาเนี่ยเลือดแดงๆธรรมดาทั่วไปเนี่ยก็จะเกิดระเบิดนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆฆ่าตัวเลือดเหลืองได้เนี่ยระเบิดตัวนั้นเนี่ยมันก็จะระเบิดกว้างขึ้นอีกนะครับเอาละฮะมาถึงโหมดขากันแล้วนะฮะผมขาตัวแรกที่หยิบมาตอนนี้ก็คือ Lion Rampant นะฮะตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ Jump Jet นะฮะ perk Jump Jet Jets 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 นะครับผมเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเพิ่มนะครับการขยับในอากาศเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำให้การยิง hip fire เนี่ยแม่นด้วยนะครับ เวลาเราอยู่ในอากาศนั่นเองนะฮะ ก็คือเอาง่ายว่าเป็นขาที่สามารถทำให้เราเนี่ยขยับในอากาศได้มากขึ้น แบบซ้ายขวาหน้าหลังนะฮะได้มากขึ้น แล้วก็การยิง hip fire ในขณะที่เราค้างอยู่ในกลางอากาศเนี่ยจะแม่นขึ้นด้วยนะ เพิ่ม accurate เข้าไปด้วยนะครับ ขาต่อมาครับชื่อว่า Peacekeeper ครับผม ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ perk Mega Holster นะฮะ ตัวนี้เขาบอกว่ามันจะ reload ปืน Submachine Gun ที่เราเก็บไว้อยู่นะฮะ ก็คือที่เรายังไม่ได้ใช้นะครับ ก็คือสมมติว่าถ้าเราใช้ Submachine Gun จนหมดเนี่ย เราเก็บเข้ามาหยิบหยิบปืนขึ้นมาแทนเนี่ย ไอ้ขาตัวนี้ก็จะ reload Submachine Gun ให้เรานะฮะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยสามารถหยิบ Submachine Gun อันนั้นเนี่ยที่มัน reload เสร็จแล้วเนี่ยขึ้นมาได้ไวแบบ instantly instantly นี่คือไวทันทีทันทีทันใดนะฮะ ถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะครับ ก็คือได้ไวมากนั่นเองนะฮะ และนอกจากนี้เนี่ยมันยังเพิ่ม handling นะฮะ handling เนี่ยก็คือแบบแอนิเมชันการหยิบ เอส เอ็ม จี เนี่ยเร็วขึ้นนั่นเองนะฮะ ขาอันต่อมาครับชื่อว่า Dune Matchers นะฮะ ตัวนี้มาพร้อมกับ perk Linear Actuators นะฮะ ตัวนี้มันบอกว่ามันจะเพิ่ม Sprint Speed ให้เรานะฮะ แล้วก็การ sprint ของเราเนี่ยจะสร้างนะครับผม Static Charge ขึ้นมานะครับ แล้วก็เมื่อเราใช้ Melee Attack ใส่ศัตรูนะครับ ชาร์จตัวนี้เนี่ยจะ chain damage ไปยังศัตรูข้างๆ นั่นเองนะฮะ ขาอันต่อมาครับผมชื่อว่า เอ็ม เค สี่สิบสี่ Stand Aside นะฮะ ตัวนี้มาพร้อมกับ perk Seriously Watch Out นะฮะ มันไม่ มันไม่เหมือนชื่อเลย มันเหมือนกับเป็นคำเตือนสักอย่างนะฮะ โอเค perk ตัวนี้นี่บอกว่ามันจะสร้าง Overshield ให้เรานะฮะ เมื่อนะ เมื่อนะ ไอตัวนี้คือหมายเหตุเลยนะฮะ เมื่อเรากำลัง sprint ที่เลือดเต็ม เลือดเต็มอยู่ด้วยนะ แล้วก็ต้องมี Seismic Strike Hammer Strike หรือว่า Shield Bash เนี่ยใส่อยู่ด้วยนะครับ แล้วก็เมื่อเราตีศัตรูนะฮะ ด้วย ability เหล่านี้มันจะ recharge เนี่ยมี energy เข้ามาให้เราเนี่ยในจำนวนหนึ่งนะฮะ แต่ไม่ใช่ไม่ใช่เต็มนะ แต่ในจำนวนหนึ่งนะครับผม ขาอันต่อมาครับผม Antaeus Wards นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อม perk Reflective Vents นะครับ ตัวนี้มันจะบอกว่า improve slide ก็คือเหมือนกับทำให้เราสไลด์ได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็การสไลด์ของเรานะฮะ จะ reflect ก็คือสะท้อนนะครับ สะท้อน incoming projectile ก็คือการยิงการยิงต่างๆ กระสุนต่างๆ ที่ยิงใส่เราตอนที่เรากำลังสไลด์เนี่ย จะโดนสะท้อนออกไปนะครับ และการสะท้อนกระสุนต่างๆออกไปเนี่ย มันจะนะให้ super energy กับเราคืนมาด้วย อ่า ตัวนี้ก็คือโดนยิงอยู่กลางวงนะฮะ ก็วิ่งวิ่งแล้วสไลด์ได้เลยนะฮะ ก็สะท้อนกระสุนออกไปแล้วก็ได้ super energy มาด้วยนะครับ อันต่อมาครับผมชื่อว่า Peregrine Greaves นะฮะ ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับ perk Peregrine Strike นะคะมันบอกว่า Shoulder Charge Ability เนี่ยก็คือ Seismic Strike Hammer Strike หรือว่า Shield Bash นะครับ จะสร้าง bonus damage ขึ้นเมื่อเราใช้กลางอากาศนะครับ ย้ำนะฮะว่ากลางอากาศนะ อ่าฮะ มาถึงขาอันสุดท้ายของวันนี้กันแล้วนะฮะ ตัวนี้ชื่อว่า Phoenix Cradle นะฮะ Phoenix Cradle เนี่ยจะมาพร้อมกับ perk Beacons of Empowerment นะฮะ skill Sun Warrior เนี่ยจะทำให้มันจะนานขึ้นเป็น สอง เท่านะฮะ แล้วก็เพื่อนๆที่วิ่งผ่าน Sun Spot ของเรานะฮะ spot ของเราตอนนั้นเนี่ยจะ Grant Sun Warrior ไปด้วยนะครับอ่าแล้วครับเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับ Exotic Armor หรือ Exotic Gear ทุกชิ้นนะครับของ อาชีพ Titan นะครับ ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าแต่ละอันเนี่ยที่ผมดูมาเนี่ยก็เหมาะกับการที่จะเข้าไปแทงไปบู๊ไปคลุกวงในมากๆนะฮะ ก็ต้องทางนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องอยู่ที่เพื่อนๆจะเลือกใช้กันด้วยนะฮะ คือบางทีเนี่ยบางคนเขาก็ถนัดสายนี้บางคนก็ถนัดอีกสายหนึ่งนะครับ อย่างนี้ก็ต้องแล้วแต่แล้วแต่ท่านที่จะหยิบไปใช้นะฮะแต่ต้องบอกว่าทุกอันเนี่ยก็ดูแล้วน่าจะสร้างความปั่นป่วนให้ให้แนวหน้าแนวหลังได้พอสมควรเลยนะฮะ ก็ไปลองใช้กันดูนะฮะ ลองติดตามใช้กันดูนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็หมดเวลาของผมแล้วนะครับ ผมจะถ้าชอบคลิปของผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะสำคัญมากๆ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะฮะ ก็มีเพื่อนๆเข้ามาดูกันเยอะ แต่ว่ายังไม่ได้กด sub กันเลยนะฮะ ก็อย่าลืมกด sub กันด้วยแล้วกันนะครับ ในคลิปหน้าเนี่ยผมจะมาทำ Exotic Armor ของสาย Warlock กันนะฮะ ก็ขอให้ติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ